สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมปริเยศ อังกูรกิตติโฆษกพรรคไทยสร้างไทยครับวันนี้เรามาพร้อมกับทีมโฆษกนะครับเป็นที่น่าชัดนะครับว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา พรรคไทยสร้างไทยของเราตั้งคำถามกับการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสินครับ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับและวันนี้ทีมโฆษกของเราจะทำการสื่อสารต่อพี่น้องประชาชนครับ ถึง10เหตุผลที่ทำไมพรรคไทยสร้างไทยของเรายังคงตั้งคำถามกับการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสินครับ เหตุผลแรกครับการบริหารงานที่มีแต่รูปแบบการวางแผนนะครับไม่เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมยังคงขาดยุทธศาสตร์การทำงานครับทั้งในระยะกลางและระยะยาวตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาในระยะสั้นเป็นหลักครับ เหตุผลที่2นโยบายที่รัฐบาลได้ทำการหาเสียงเอาไว้ไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่สัญญาครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องของนโยบายเราจำเป็น ที่จะต้องยกนโยบายเรือธงอย่างเงินดิจิทัลนะครับหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ตมาเพื่อให้ได้เห็นภาพนะครับในเรื่องของข้อนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับเราเห็นการแก้ไขปัญหาแบบเฉพาะหน้ามีการเลื่อนระยะเวลาหลายครั้งมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขหลายครั้ง และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับทั้งหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงพรรคฝ่ายค้านพยายามที่จะเสนอแนะนำแนวทางทิศทางที่ควรจะเป็นเพื่อที่จะทำให้รัฐบาลชุดนี้สามารถช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้แต่เมื่อเรามีการแนะนำนะครับหรือมีการชี้ทางสิ่งต่างๆเหล่านั้นเรากลับถูกครหาในทิศทางว่าเป็นการสร้างอุปสรรค ให้ประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าถึงนโยบายได้ซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เหตุผลที่3 ปฏิเสธไม่ได้เราจะต้องพูดถึงเรื่องของการปรับครม.ครั้งที่ผ่านมาครับ พรรคไทยสร้างไทยของเรามองว่าในเรื่องของการปรับครม.ครั้งที่ผ่านมานั้น จุดมุ่งหมายสำคัญอาจจะเน้นหนักไปในเรื่องของทิศทางทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์นะของพี่น้องประชาชนหรือไม่ เพราะว่าด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ เป็นที่แน่ชัดครับว่ารัฐบาลชุดนี้ในการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมานั้น ไม่สามารถที่จะเก็บรักษาบุคลากรนะที่พอจะมีผลงานหรือพอจะมีศักยภาพนะในการทำงานเอาไว้ในคณะรัฐมนตรีได้ แล้วก็เล็งเห็นนะครับถึงความพึงพอใจและความไม่พึงพอใจนะครับต่อการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ ความเป็นจริง คณะรัฐมนตรีควรจะมีศักยภาพมีความสามารถนะครับ มีการปรับให้เหมาะสมนะครับ ถูกเนื้อถูกตัวนะครับ ถูกกับงาน จะเป็นผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญครับ เหตุผลที่ 4 ครับ เรามีความกังวลนะครับต่อสถานการณ์ทางด้านการต่างประเทศของเรานะครับ หลังการลาออกของนายกหลังการลาออกของรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ด้วยสถานการณ์ของการลาออกของรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นนะครับ ก็มีการสื่อสารออกมาในทิศทางที่ ค่อนข้างที่จะเป็นทิศทางที่เกี่ยวข้องกับ part ของการเมืองเป็นหลัก เรากังวลครับว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะนำมาซึ่งความไม่แน่นอนหรือการทำงานที่ติดขัดนะของนโยบายด้านการต่างประเทศของไทยครับ แล้วก็มันอาจจะส่งผลนะถึงความน่าเชื่อถือนะครับต่อประเทศไทยในสายตาของชาวต่างชาติด้วยนะครับ ในภาวะนี้ในหลาย ๆ ประเทศมีภาวะที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งสงครามนะครับ และก็รวมไปถึงนะฮะสถานการณ์ทางด้านของชายแดนของเราด้วย ซึ่งหากว่ายังคงมีความไม่มั่นคงนะครับ หรือว่ามีทิศทางที่ไม่ชัดเจนในการดำเนินงานด้านนโยบายต่างประเทศ เรามีความกังวลในข้อนี้ครับว่าผลลัพธ์ต่างๆนะที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอาจจะเกิดขึ้นนะครับในทิศทางลบในอนาคต ข้อที่ 5 ครับ หลายต่อหลายครั้งครับที่เราสัมผัสถึงข้อขัดแย้งนะครับผมนะฮะของผู้นำนะฮะกลุ่มผู้นำของรัฐบาล ที่เป็นข้อขัดแย้งนะครับผมนะฮะต่อบุคลากรนะครับภาครัฐนะครับหลายต่อหลายครั้งและหลายระดับนะครับรวมไปถึงมีการตำหนินะติติงข้าราชการนะครับออกสื่อสารมวลชนนะครับรวมไปถึงบุคคลรอบข้างก็มีข้อขัดแย้ง และมีการตำหนิผู้เห็นต่างนะฮะในทิศทางของการดำเนินนโยบายด้วย มีการมองข้ามข้อเสนอนะของหน่วยงานสำคัญหลายอันของประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ทำให้การทำงานเพื่อแก้ไขนะครับเป็นไปด้วยความยากลำบากมากขึ้นนะครับเพราะหลาย ๆ ครั้งเราจะต้องมีการทำงานร่วมกับข้าราชการและก็หน่วยงานราชการนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับสะท้อนออกมาทำให้เราเห็นว่าผลลัพธ์ในการแก้ไขปัญหาหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นหมูเถื่อนนะฮะ เรื่องของไฟไหม้นะครับผมนะฮะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็รวมไปถึงอีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องพูดถึงอย่างเช่นดิจิทัลวอลเล็ตนะก็จะไม่เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ ข้อที่6ครับรัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถที่จะลดค่าครองชีพได้นะครับอย่างที่เคยให้สัญญากับ พี่น้องประชาชนไว้ครับผมและก็รวมไปถึงนะการแถลงนโยบายด้วยสำหรับนะครับหลายค่าใช้จ่ายนะครับผมนะมีทิศทางที่จะสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าสาธารณูปโภคนะครับผมนะค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้ก็อาจจะควบรวมถึงค่าอาหารในบางรายการด้วยนะครับในขณะที่รายได้ของประชาชนโดยส่วนใหญ่นะครับผมนะโดยเฉพาะอย่างพี่น้องเกษตรกรก็ไม่ได้สูงขึ้นนะครับการส่งออกมีทิศทางนะในสัดส่วนที่มีสูงขึ้นนะครับผมนะในสัดส่วนที่ลดลงนะครับและในขณะเดียวกันนะครับผมนะการนำรายได้นะเข้าประเทศนะครับก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับผม ข้อที่7ครับปัญหายาเสพติดครับ เราไม่เห็นรูปธรรมชัดเจนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับผมนะของรัฐบาลชุดนี้ครับซึ่งแม้จะมีการแก้ไขในเรื่องของกฎหมายปรับปรุงในเรื่องของกฎหมายนะครับผมนะซึ่งรัฐบาลบอกว่าเป็นการปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้ดีขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับการวางแผนนะเพื่อจะแก้ไขปัญหานะครับยาเสพติดในระยะยาวนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงนะฮะการแก้ไขนะครับปัญหาที่ยังคงขาดแคลนเรื่องของพื้นที่บำบัดให้กับผู้ติดยาเนี่ยนะครับยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดูไม่สอดคล้องกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการที่มีกฎหมายนะฮะการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในครั้งนี้นะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลทำให้ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยเนี่ยลดน้อยลงไปครับ ข้อที่8ครับเรายังไม่เห็นการเตรียมการนะการรับมือของปัญหาภัยแล้งนะครับและแน่นอนครับเมื่อมีปัญหาภัยแล้งก็จะต้องพูดถึงอีกปัญหาหนึ่งนั่นคือปัญหาน้ำท่วมด้วยประเทศของเราอาจจะมีปัญหาภาวะน้ำท่วมและก็อาจจะมีการเตรียมรับมือที่ไม่ดีพอนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่างบประมาณนะครับผมนะในช่วงปี 67 แล้วก็ปี 68 ที่ผ่านมาด้วยนโยบายเรือธงที่สำคัญอย่าง Digital Wallet นะครับผมนะฮะอาจจะไป เกี่ยวข้องนะครับกับนโยบายทั้งกรอบงบประมาณปี 67 และ 68 นะครับส่งผลให้ไทยสร้างไทยของเรามีความกังวลเช่นเดียวกันครับว่าการตระเตรียมเพื่อรับมือนะสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะจากภาวะนะครับ ภัยแล้งแล้วก็ภัยน้ำท่วมที่จะส่งผลต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเรื่องของงบประมาณแล้วก็เรื่องของการจัดการเนี่ยจะดีพอขนาดไหน ข้อที่9ครับเรายังไม่เห็นรูปแบบนะครับการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนนะฮะทางด้านมลภาวะของรัฐบาลชุดนี้ครับโดยเฉพาะเรื่องของ PM 2.5 ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเราไม่เห็นการวางแผนนะฮะในรูปแบบการเตรียมรับมือปัญหา PM 2.5 ในระยะยาวเลยนะครับนอกเหนือไปจากนั้นนะครับในประเทศนะครับเราเห็นแล้วว่ามีปัญหาแต่ในขณะเดียวกันการประสานงานนะครับกับต่างประเทศนะทั้งในเรื่องของการเผานะครับรอบนอกแล้วก็รวมไปถึงนะครับผมนะฮะปัญหาด้านการนำเข้าสินค้าเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการเผาก็ยังไม่เห็นรูปธรรมที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวครับ ข้อ10ครับ เราไม่เห็นการพัฒนาประชาธิปไตยนะครับของประเทศไปในทิศทางนะครับที่เร็วอย่างที่ควรจะเป็นครับ รัฐบาลชุดนี้ได้มีการให้คำสัญญาไว้นะครับผมนะว่าเราจะ รัฐบาลชุดนี้จะทำการพัฒนานะครับผมนะฮะประชาธิปไตยนะครับผมนะให้เดินไปข้างหน้าแต่เราก็เห็นครับว่ามันมีความล่าช้าในกฎหมายหลายๆฉบับครับความล่าช้าในเรื่องนี้หมายถึงอะไร มีกฎหมายนะครับผมนะฮะหลายฉบับครับที่ตอนนี้นะครับผมนะฮะส่งขึ้นจากสภาไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อทำการศึกษาครับ แล้วมันก็มีอยู่หลายฉบับเช่นเดียวกันที่เป็นกฎหมายสำคัญนะครับผมนะฮะ30 กว่าฉบับที่ยังคงอยู่ในมือของคณะรัฐมนตรีครับผมเพื่อให้พิจารณาส่งกลับลงมาที่สภาเพื่อทำการดำเนินการต่อนะครับผมนะในวาระต่อไป สิ่งเหล่านี้เมื่อมันไม่มีกฎหมายออกมานะครับผมนะภายใต้การบริหารงานของนิติบัญญัตินะครับผมนะนั่นก็เท่ากับว่าไม่ได้เป็นการส่งเสริมนะครับให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้านะครับนอกเหนือไปจากนั้นนะครับผมนะเรายังเห็นนะครับความล่าช้าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งความเป็นจริงนะครับเป็นสิ่งแรกที่รัฐบาลชุดนี้ได้ทำการสัญญาไว้นะครับผมนะว่าจะขับเคลื่อนนะครับแต่ผลสุดท้ายด้วยข้อติดขัดนะและต้องมีการศึกษาหลายต่อหลายครั้งก็ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นล่าช้าออกไปแล้วก็เสียเวลามากขึ้นครับ นี่คือ10เหตุผลนะครับที่ไทยสร้างไทยของเรานะครับมองว่ายังคงตั้งคำถามกับการบริหารงานภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสินนะครับต่อไปเป็นการแถลงและก็อธิบายต่อพี่น้องประชาชนในรูปแบบของภาษาต่างประเทศครับเชิญทีมโฆษกของพรรคไทยสร้างไทยครับ
各位泰国的国人国裔，大家好，我是泰建泰党的副发言人姚永辉，泰文名字是นัทดนัย หลำแสงกุล。以下内容是对赛塔政府执政10个月以来的分析评价。我们认为这届政府的执政表现非常差，没有取得任何成绩，完全是在浪费泰国人民的时间。下面我们列举了10条。一、这届政府在管理方面，向人民做出了很多美好的承诺，却没有落到实处，只是解决当前遇到的问题，而缺乏一个中长期的工作规划。二、赛塔政府竞选总理时提出的政策完全是空头支票，最终没有落地。比如，作为主要改正之一的数字钱包，政府承诺给人民分发1万泰铢的数字消费券，但直到现在也没有落实。赛塔政府给出的解释是法律的限制、预算的限制、反对派的力量等因素，阻碍了这项政策的实施。不过，我们认为这完全是在找借口。三、本次内阁改组更多考虑的是政治小集团的利益，而非国家的利益。在人员安排方面，用人唯亲，无法保留有能力的员工，也不考虑各个部门的实际需求。
四、我们对外交工作存在着一些担忧，特别是在某位部长因政治原因辞职后，可能会导致泰国外交政策出现困境，这可能会影响到国际社会对泰国的信任。与此同时，世界其他地区的战争以及泰国边境的紧张局势仍然存在，这些都令人担忧其对泰国的潜在影响。五、赛塔政府经常跟各级人员发生矛盾，比如在媒体上公开批评公务员，对特有不同意见的人士大加指责，这导致赛塔政府忽视了来自重要政府机构的提案，也就为解决走私违禁猪肉、火灾频发、数字钱包等诸多问题制造了困难。六、未能按承诺的那样减少人民的生活成本，相反，多项开支持续增加，比如公共服务费用、电费、汽油费以及日用品价格等等都在上涨，农民的收入也未增加，出口和国内收入不如预期。七、毒品问题依然存在，政府没有拿出有效的解决方案，并且看不出该问题有改善的趋势，没有针对药物成瘾者的康复计划，并且先前的毒品法律修正案没有得到有效执行。八、政府没有制定计划来应对将来可能遇到的干旱和水灾问题，而大部分的国家预算拿来支持数字钱包政策，这可能会导致没有足够的预算来处理灾害造成的影响。九、未能解决空气污染问题，尤其是 PM2.5，政府没有采取明确的措施来解决边境烧荒带来的污染问题。
10，向人民承诺要发展泰国的民主，实际上却没有做到。法律改革的进展缓慢，很多法律项目还处在总理和部长的审查过程中，还没有完成。此外，对宪法纠正案的处理也存在延迟，多个阶段的研究导致了时间的浪费。谢谢。
Yes, thank you. All right. On behalf of Thai Sang Thai Party, I'm Slanyu Ungphakorn, the deputy spokesperson has been assigned the responsibility to communicate the party statement into English. As you know, after approximately about 10 months under the administration of Prime Minister Srettha Thavisin, it is imperative to outline a series of 10 critical deficiencies requiring immediate attention as follows. The first one, in part of the inadequate strategic visions, the administration led by the Prime Minister Srettha Thavisin is trapped in a spectacle devoid of the effectiveness. It seems fixated on the short-term period, but overlook the systematic challenge and lack a coherent operational strategy for the achievement intermediate and long-term goals. Second, in part of the politicized implementations, prioritizing political gain over the public welfare. Many policies crafted for the expediency often fail to materialize, as you know. This is the particularly evidence in the emblematic initiative, such as like digital wallet policies, which are utilized more for political consideration rather than the genuine public benefits. Moreover, when confronted with its shortcomings, the administration tends to blame and always blames or mention about the legal obstacle, opposition party, and the financial limitations. This avoidance of the accountability not only hinders the societal progress, but also prevents the acknowledgement of shortcomings necessary for the improvement. Third, in part of the politically driven cabinet reshuffle. As you know, at this moment, the causal of the cabinet reshuffle disrupt the smooth execution of the policies, driven by the political expediencies rather than the dedications to administrative stability and the effect public effective public service. Moreover, it still have the cabinet still structured to the retain the competent personnel. Fourth, in part of the erosion of the international confidence in the diplomatic affair. The resignation of the Ministry of Foreign Affairs amidst a maelstrom of political intrigues stand as a testament to the fragilities of our nation's international standing. The vacancy of such important position lead the uncertainty into the realm of foreign diplomatic and raise doubt about how stable of Thai government appear on the global stage. Fifth, in part of the distinction between the government's administration and the state bureaucrats. The conflicts among the bureaucrats and the criticism of public staff through the mass media highlight the Prime Minister's lack of the leadership skill. Additionally, in this regard, expert advice further complicate addressing major issues such as the economics and environmental concern. Six, it still have the failure on the economic strategy to alleviate the cost of living, which pressure to the every people in the societies. The government failed to fulfill the commitment to alleviate the financial burdens on the people contradicts that aim to reduce the rise in the living cost. This gap between the promised policy and the economic realities underscore the urgent need to revise the financial management strategy to uplift the Thai population from the economic stagnation. Seven, in part of the stasis in the addiction strategy deployment, the challenge of the drug addiction continue with no clear path to the resolutions. There is a notable lack of the comprehensive strategy to address this issue, including the establishment of the rehabilitation facility as mandated by amendments to drug-related legislation. Eight, in part of the inadequate of the disaster preparedness. In the context where the predominant allocation budgetary resource is directly toward the bolstering digital wallet policies, the government's paradoxically demonstrate an inadequate preparedness to addressing drought-related challenge, which also encompass prospective national calamities, notably flooding. 9. In part of the environmental neglect, The administration failures to effectively combat the rise of PM2.5 particulate matters and the rampart of the transborder forest fires highlight a grave deficiency in the environmental stewardship. Last but not least, 10. In part of the democratic progress hindered by the procedural inaction, the stagnation of the democratic advancement hindered by the legislation's inertia and lackadaisical approach to constitutional revisions highlight a significant regard for the state democratic commitment to its citizens. Thank you.
ขอบคุณ คุณศรัณยูนะครับแล้วก็คุณณัฐดนัยนะครับผมนะสำหรับการสื่อสารนะครับต่อพี่น้องคนไทยนะครับทั้งเชื้อสายจีนแล้วก็พี่น้องคนไทยที่ชื่นชอบการติดตามข่าวสารนะครับในรูปแบบของภาษาต่างประเทศนะครับทุกท่านครับวันนี้เรามาย้ำเตือนนะครับกับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อได้เห็นว่านะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานั้นการทำงานของรัฐบาลยังคงสามารถทำได้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับเพราะว่าในผลลัพธ์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นนะสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะอย่างแท้จริง และเมื่อเรามองเห็นว่าในการทำงานนะครับที่เราจะคาดหวังได้นะครับในอีกไม่กี่ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเราคาดหวังครับว่าเราจะเห็นนะครับผมนะในด้านของการพัฒนานะครับในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายต่างๆที่ต้องออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างเร่งด่วนนะครับยังคงมีสถานการณ์อีกมากมายที่พี่น้องประชาชนนะจะต้องพบเจอนะครับทั้งปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจภาวะสิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมไปถึงนะครับในเรื่องของภูมิประเทศนะครับผมนะ geopolitics หลายด้านนะครับที่เรายังคงเจอกับปัญหานี้นะเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตมาย้ำเตือนนะให้กับรัฐบาลนะครับผมนะถือว่าเป็นการส่งเสียงดังๆให้กับรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกการติดตามครับพวกเราทีมโฆษกพรรคไทยสร้างไทยนะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ